สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูบ้านที่ โดนธนาคารยึดนะครับเขาก็จะขายทอดตลาดนะครับ บ้านหลังนี้ผมก็สนใจนะครับผมค่อนข้างจะสนใจบ้านหลังนี้อยู่ เพราะบ้านก็ยังใหม่อยู่ค่อนข้างจะสวยนะครับ ไม่รู้ผมจะซื้อได้หรือเปล่าก็ไปติดตามกันดูนะครับ ผมไปสำรวจมาแล้วแหละผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็จะถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วกันนะครับ ราคาตลาดที่เขาเปิดก็คือ1.3 ล้านนะครับราคา1.3 ล้านในการขายทอดตลาด นะครับถ้าเรา สู้ไหวเราชื่นชอบเราก็ ประมูลเอามานะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ไหวเราก็รอเขาลดราคานะครับ เวลาเขาขายเขาจะลดราคาลงมาทีละ 10% นะครับ ลดทีละ 10% จนถึงราคาที่ 70% นะครับก็จะขายต่ำสุดที่ 70% เอาถ้าเทียบให้ดูก็ง่ายๆนะครับสมมติว่าบ้านเขาเปิดราคา1 ล้านนะครับ นัดแรกเขาก็จะขาย1 ล้านนะครับ นัดที่2เขาก็จะขาย900,000นะครับ นัดที่3เขาจะขาย800,000นัดที่4เขาจะขาย700,000นะครับ อันนี้คือเขาจะลดราคาลงมาในกรณีที่ไม่มีคนซื้อนะครับดังนั้นถ้าเราว่าคิดว่ามันแพงไปนะครับเราก็รอก่อนก็ได้นะครับเราไม่ต้องรีบร้อน แต่ว่าถ้ามีคนซื้อไปก่อนเราก็เสียดายทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านที่ผมดูไว้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะ ได้ซื้อบ้านหลังนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ผมไปสำรวจมาแล้วแหละ กรณีที่เราซื้อบ้านขายทอดตลาด ผมแนะนำให้ซื้อบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะครับ แต่ถ้ามีบ้านมีคนอยู่ก็ต้องถามเขานะครับว่าคนที่อยู่เขาเป็นเจ้าของไหม หรือว่า เขาเป็นแค่ผู้เช่านะครับ ถ้าเป็นแค่ผู้เช่านี้ก็พอคุยกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของนี่ก็จะคุยกันยากนิดนึงนะครับ บางคนเขาห่วงบ้านนะครับ ก็เป็นหนี้ธนาคารนะครับแต่เขาไม่อยากไปไหนนะครับหรือว่าเขาไม่มีที่ไปก็แล้วแต่นะครับก็จะยุ่งยากนะครับ ดังนั้นก็ ต้องดูดีๆนะครับต้องศึกษาแล้วก็ดูรับความเสี่ยงเองนะครับเพราะว่าอย่างที่มันมีข่าวนะครับ ลองไปหาข้อมูลดูนะครับที่เขาไปซื้อบ้านแล้วเจ้าของเดิมเขาไม่ยอมออกจากบ้านนะครับเจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายจากบ้าน แล้วคนซื้อบ้านก็จะไปบังคับให้เขาย้ายออกนะครับ สุดท้ายเจ้าของเดิมเขาก็ยิงตายนะครับ ยิงเจ้าของใหม่ตายนะครับ เจ้าของใหม่ก็ไม่ได้บ้านนะครับก็เสียชีวิตไป ส่วนเจ้าของบ้านคนเดิมก็ต้องติดคุกนะครับ ซึ่งก็เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องนะครับมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันเจรจากันจะง่ายที่สุดดังนั้นบ้านถ้ามีคนอยู่ ผมจะไม่ซื้อนะครับโดยหลักแล้วผมจะไม่ซื้อ ผมจะไม่ค่อยสนใจนะผมจะสนใจบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะครับ มันอาจจะชำรุดทรุดโทรมหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา ยังสามารถปรับปรุงซ่อมแซมได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้ราคา1.3 ล้านนะครับราคาเปิด1.3 ล้าน แต่เขาก็จะลดราคาลงมาเรื่อยๆเหมือนที่ผมบอกนะครับสุดท้ายก็น่าจะอยู่ประมาณ800,000นะครับ แต่เราต้องปรับปรุงซ่อมแซมนะครับเสียค่าโอน ต่างนะครับ เวลาเราไปดูบ้านนะครับเราก็ ควรจะสอบถามประวัติของบ้านนะครับว่าเขาคนเดิมไปไหนอะไรยังไงบ้างนะครับมีคนตายในบ้านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับมีเรื่องอะไรกันไหมหรือว่ายังไงกันนะครับก็ควรจะสอบถามเขานะครับแล้วก็เดินดูรอบๆบ้านนะครับดูเพื่อนบ้านนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เราสามารถเข้าไปดูทรัพย์ได้นะครับ ในกรณีที่ เขาไม่ได้ล็อกประตูอะไรไว้นะครับแต่ถ้าเขาล็อกประตูบ้านอะไรไว้พวกนี้เราก็เข้าไปไม่ได้นะครับ ก็อย่าไปพังเข้าไปนะครับ เราแค่ไปดูรอบนอกเฉยๆนะครับ ตามที่สามารถดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรัพย์ธนาคารนะครับถ้าเป็นทรัพย์ธนาคารเขาขายนะครับอันนี้เราสามารถขอเข้าไปดูข้างในได้นะครับถ้าเราสนใจนะครับ ธนาคารเขาก็จะเปิดกุญแจให้เราเข้าไปดูข้างในบ้านนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนั้นคือในกรณีของเป็นทรัพย์ของธนาคารนะครับ วิธีการกู้ง่ายๆของทรัพย์ธนาคารก็คือว่า เป็นหนี้ธนาคารไหนแล้วก็กู้ธนาคารนั้นจะง่ายสุดนะครับ สมมติว่าธนาคารธอส.นะครับ เป็นทรัพย์ของธอส.เราก็กู้ต่อจากธอส.นะครับในกรณีที่เรา ไม่มีเงินสดนะครับแต่ถ้ามีเงินสดเราก็ซื้อได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านนะครับ หลังจากที่ผมพาไปดูเขา ขายทอดตลาดรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มีเพื่อน สนใจนะครับ ผมก็เลยทำคลิป การซื้อขายบ้านมาให้ดูนะครับ บ้านขายทอดตลาดนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปที่กรมบังคับคดีนะครับ อันนี้ผมพามาดูบ้านก่อนเฉยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าผมได้ซื้อเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับที่ไปซื้อบ้าน ที่กรมบังคับคดีตั้งแต่ต้นจนจบให้ดูนะครับ อันนี้เรามาดูบ้านก่อนเฉยๆครับเรามาดูทรัพย์ก่อน ว่าเราสนใจไหมอะไรประมาณนี้มันโอเคไหม มาดูราคาคร่าวๆมาดูสภาพบ้านนะครับ บ้านที่ผมดูไว้ก็ห่างจากถนนใหญ่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณสัก2 กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ดูซิว่าบ้านหลังนี้จะเป็นของเราหรือเปล่า ถ้าเป็นของเราก็ดีนะครับถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียส ผมก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับไม่ได้ซีเรียส เราเคยมีบ้านมาแล้วเคยมีหนี้มาแล้วนะครับ เราไม่เอาแล้วถ้าเราไม่ไหวเราไม่พร้อมเราก็ไม่ซื้อนะครับ เราไม่ได้อะไรมาก ถ้าเราไหว เราโอเคนะครับเราถึงจะซื้อนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านก็ประมาณนี้นะครับ ถนนจะแคบนิดนึง แต่ก็พอขับสวนทางกันได้นะครับ อันนี้ประปาเข้าถึงไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะร่มรื่นอยู่นิดนึงนะถือว่าโอเคอยู่ ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับบ้านหลังนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นเจ้าของหรือเปล่านะครับ บ้านหลังนี้นะครับด้านขวามือที่มีหญ้ารกๆนะครับ หลังนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ60 ตารางวานะครับ เพื่อนบ้านก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าของเดิมน่าจะย้ายออกไปนานแล้วนะครับ จนหญ้ารกแล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในบ้านนะครับ หลักการซื้อบ้านมือสองก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรวจเช็คสภาพบ้านก่อนนะครับ ว่ามันต้องปรับปรุงซ่อมแซมอะไรยังไงบ้างนะครับ มีส่วนไหนที่เราต้องทำเพิ่มนะครับ เราสามารถเข้ามาดูในตัวบ้านได้นะครับ อันนี้คือประตูผุพังหมดแล้วนะครับ ด้านในที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพื้นก็ยังดีอยู่นะครับ เป็นบ้าน ชั้นเดียว3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ แล้วก็1ห้องครัวนะครับ อันนี้ผมถามข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะครับ หญ้ารกมากนะครับ ประมาณนี้ ค่อนข้างจะดีนะสภาพก็ยังโอเค ผมชอบหลังนี้มากที่สุดนะครับ ในบรรดาบ้านทั้ง3หลังที่ผมดูไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ สภาพบ้าน ครับ ยังพี่ยังผมก็ไปดูอยู่ ผมก็นั่นอยู่
ต้นมะตอยหนูก็ซื้อมานะ
อืม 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 ผมก็รอผมก็มาดูอยู่นี่แหละผมก็ยังไม่พร้อมไง ผมก็เลยเดี๋ยวมา ดูก่อนเผื่อได้นะถ้ามีคนอื่นเอาไปก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็เข้าใจอยู่ ถ้าถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้อยู่นะพูดถึงว่า ใช่ มันไม่ไกลจากถนนใหญ่เท่าไหร่นะ ผมว่าผมขับเข้ามานิดเดียวเอง ประมาณแค่โล2โลเอง ก็โอเคอยู่ พูดถึงว่า ปรับปรุงนิดหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวบ้าน ผมก็สอบถามที่เพื่อนบ้านนะครับเขาบอกว่าบ้านสร้างไม่นานเท่าไหร่นะครับ ที่เขาก็อยู่ประมาณสัก2-3 ปีนะครับเขาก็ย้ายออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เขาซื้อเขาบอกว่าซื้อ1.9 ล้านนะครับ บ้านตอนนั้นราคาประมาณ1.9 ล้านนะครับ ตอนนี้มันก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับ เขาก็เปิดกันที่1.3 ล้านนะครับ ถ้าเรารอต่ำๆก็ประมาณ800,000นะครับ แต่เราต้องเผื่อค่าซ่อมนะครับ เผื่อค่าซ่อมเพื่อค่าเก็บงานนะครับ หลังคามันจะโดนพายุนะครับ มองดูมุมหลังคานะครับตรงนั้น มุมหลังคามันจะโดนพายุเปิดออกต้องมีการซ่อมแซมหลังคานะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปก็โอเคนะครับ ถึงว่าสภาพก็น่าอยู่นะครับ ก็รอดูกัน บ้านสามหลังผมชอบหลังนี้มากที่สุดนะครับ ในบรรดาบ้านสามหลังนะครับ ก็เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ พื้นที่60 ตารางวานะครับ บ้านหลังนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามดูกันไปนะครับ ว่าผมจะได้บ้านหลังนี้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านหลังที่สองนะครับ ผมดูบ้านไว้ทั้งหมดสามหลังนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ไปดูไว้เฉยๆนะครับเผื่อเราได้ซื้อนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูไปด้วยกันนะครับ ว่าชอบหลังไหนมากที่สุด อันนี้บ้านหลังนี้จะอยู่ในตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอเลย บ้านหลังนี้ก็ไม่มีคนอยู่นะครับ โดนธนาคารยึดเหมือนกัน แต่ว่าราคาก็จะสูง บ้านหลังนี้ผมก็สนใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ ก็ราคาเปิดอยู่ที่2.3 ล้านนะครับ 50 ตารางวานะครับ อันนี้รถเพื่อนบ้านมาจอดนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไม่อยู่นะครับ เขาย้ายออกนะครับ หลังจากที่ธนาคารฟ้องร้องเขานะครับ เขาก็เลยย้ายออกจากบ้านนะครับ ไปอยู่ที่ไหนไม่ทราบนะครับ ย้ายของออกเรียบร้อยนะครับ คือถ้าเราประมูลได้เราซื้อได้นะครับ เราก็ไปโอนไปอะไรให้เรียบร้อย หรือไม่ก็กู้ธนาคารต่อนะครับ ก็ต้องมาปรับปรุงนะครับ พูดถึงว่าต้องปรับปรุงด้านใน ไม่รู้ว่าต้องซ่อมแซมเยอะไหมนะครับ สังเกตด้านหน้านะครับ ด้านหน้าประตูจะมีหมายศาลห้อยไว้นะครับ ว่าเขาจะขายทอดตลาดวันไหนยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ การซื้อขายบ้านทอดตลาดก็หลักการก็ประมาณนี้ครับ คล้ายๆกับรถยนต์นะครับ คือเราสนใจเราก็มาซื้อเราก็มาดูก่อนมาศึกษาดูก่อนนะครับ ว่าสภาพบ้านเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ อันนี้เพื่อนบ้านเอารถมาจอดแล้วก็ล็อกประตูไว้นะครับ เข้าไปไม่ได้ผมขี้เกียจปีนเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เลยพามาดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ ไปกันครับ มันจะเข้าออกยากนิดนึงนะครับ มันไม่มีที่กลับรถ ผมไม่ค่อยชอบบ้านหลังนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่กลับรถนี่แหละ แต่ว่าสภาพมันก็โอเคนะ โดยทั่วไปก็ถือว่าโอเคอยู่ ถ้ามีที่กลับรถจะดีกว่านี้นะครับ แต่จริงๆก็คือกลับรถในบ้านได้นะครับ เราสามารถกลับรถในบ้านได้ มันก็อยู่ในซอยก็ประมาณนี้นะครับ รูปทรงของบ้านนะครับ ธนาคารเขาก็ขาย2 ล้าน 2 ล้าน 4นะครับ ขาย2 ล้าน 4แต่ราคามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมบอกนะครับ 100% 90% 80% 70% นะครับ ต่ำสุดก็อยู่ที่ 70% นะครับ ก็จะเหลือประมาณ1.7 ล้าน 1.7 ล้าน 8 ประมาณนี้เราต้องโอนเองนะครับ เสียค่าธรรมเนียมต่างๆเองหมดนะครับ หลักการก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านขายทอดตลาด เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ บ้านเมื่อมันเป็นบ้านร้างนะครับ ก็คือ ธนาคารเขายึดนะครับ ยึดก็รอขายทอดตลาด หลายๆคนก็ที่เป็นเพื่อนบ้านก็มักจะมา ใช้สอยจากตัวบ้านนะครับ ใช้ประโยชน์ใช้สอยเหมือนที่เป็นข่าวนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนนี้เขาเป็นแค่คือมาใช้อาศัยแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ทางธนาคารเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรยังไงนะครับ ถ้าเรา ซื้อได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เราก็ไปโอนไปอะไรเรียบร้อยก็สามารถมาเข้ามาอยู่มาปรับปรุงได้เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรในจุดนี้นะครับ ทรัพย์ที่มีปัญหาจริงๆก็คือทรัพย์ที่มีคนอยู่อาศัยครับ อันนั้นแหละผมถึงบอกว่าผมไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านหลังที่สองนะผมดูไว้ทั้งหมด3หลังนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไป แต่ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหลังไหนหรือว่าหลังไหนขายไปก่อนนะครับ อันนี้มา ถ่ายรูปให้ดูเฉยๆถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆนะครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่พร้อมที่จะซื้อบ้านนะครับ เรามาดูไว้ก่อน เราจะถูกใจหรือเปล่า เราจะไหวหรือเปล่าประมาณนี้เราดูคร่าวๆเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับ การดูบ้านกับดูรถก็ไม่แตกต่างกันนะครับ หลังไหนเราชอบหลังไหนมันสวย หลังไหนราคาโอเคนะครับ เราดูได้หลายที่เราดูได้หลายแบบ ดูได้หลายหลังอ่ะจะทำให้เราเปรียบเทียบราคาได้นะครับ ว่า อันไหนมันโอเคอันไหนไม่โอเคนะครับ จะทำให้เรา สามารถเทียบได้นะครับ หลังนี้จะเป็นหลังที่สองนะครับ หลังนี้ก็เป็นบ้านติดกันนะครับ24 ตารางวา ก็จะเอกทึกครึกโครมนิดนึงนะครับ เวลาอยู่อาศัย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีข้อดีคือมันราคาไม่แพงนะครับ บ้านราคา700,000นะครับ ถ้าเรารอได้ก็ได้ประมาณ500,000นะครับ ช่วงนี้มันก็จะขายยากหน่อยนะครับ เพราะว่า คนติดแบล็คลิสต์นะครับ มันขอสินเชื่อยากนะครับ อาจจะขายไม่ได้นะครับ ก็ไม่มีใครมาซื้อนะครับ ตอนนี้ผมดูไว้ ขายมาหลายนัดแล้วก็ยังไม่มีใครซื้อ บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ บ้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำเป็น ต่อออกมาเรียบร้อยหมดนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับ จอดรถได้ประมาณ2 คันนะครับ มันจอดธรรมดาได้ ไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับ สังเกตดู จะไม่มีคนอยู่อาศัย ด้านหน้าก็จะมีหมายศาลติดไว้นะครับ เหมือนกันนะครับ บ้านโดนยึดก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหมายศาลมาแปะ นะครับ ว่าจะขายวันไหนยังไงอะไรยังไงมั่งนะครับ ธนาคารยึดมันจะมีรายละเอียด บอกหมดนะครับ ก่อนที่ธนาคารจะยึดบ้านขายทอดตลาดนะครับ เขาก็จะเอาหมายศาลมาแปะไว้อย่างนี้นะครับ หลังนี้ก็โอเคอยู่นะครับ พูดถึงว่า ราคามันไม่แพงนะครับ 700,000นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกหลังนะ หลังสุดท้ายนะครับ หลังที่สาม หลังนั้นผมชอบมากนะครับ ที่ไปถ่ายตอนกลางวันแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าน้องหมาเห่านะครับ เห่าเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ วันนี้ผมซื้อไก่ย่างมาแล้ว เดี๋ยวไปซื้อไก่ย่างฝากน้องหมา ผมดูไว้ทั้งหมดสามหลังนะครับ อย่างที่บอก เราไม่ได้ซื้อทั้งหมดทั้งสามหลังนะครับ ก็เลือกที่ดีที่สุดหรือเราไหวที่สุดนะครับ ที่เราจะพอสามารถผ่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ การหลักการซื้อบ้าน ก็หลักเดียวในการซื้อรถมือสองนะครับ หลักการเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมนะครับ รอเครดิตอยู่รอเงินก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็เทียบราคากับบ้านที่เขาอยู่อาศัยกันที่นี่นะครับ ก็จะมีป้ายแปะไว้อยู่นะครับ ดูก่อนก็ได้ มาดูบ้านแถวนี้ว่าข้างเคียงเขาขายเท่าไหร่ เราลองโทรถามดู ไปดูบ้านเขาดูก่อนนะครับ แล้วก็เทียบกับบ้านเราที่เราจะซื้อนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ เราก็ไปดูไปขอดูก่อนก็ได้นะครับ กับคนที่เขาลงประกาศขายไว้นะครับ